สวัสดีครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องความสุขจากการได้ไปขายของที่ตลาดนัดนะครับ การไปขายของที่ตลาดนัดเนี่ยมีความสุขแล้วก็มีความสนุกสนานมาก เพราะว่าเราจะได้เจอผู้คนใหม่ๆนะ เวลาเราไปตลาดนัดแล้วเราเป็นพ่อค้าเนี่ยจะมีลูกค้าเดินไปเดินมาเราก็จะได้พบได้เจอคนที่เราไม่เคยเห็นมาตลอดชีวิตเลยนะ เพราะว่าบางทีบางจังหวัดเนี่ยที่เราเป็นคนเดินตลาดไปเป็นผู้ซื้อเนี่ยเราก็จะเจอแต่พ่อค้าแม่ค้าเราก็จะเดินวนไปวนมาแล้วเราก็กลับ แต่พอเราไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าเองเนี่ยกลับได้นั่งดูลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมา บางคนนี่เราก็แปลกใจนะว่าเอ๊ะเราอยู่ในซอยนี้หมู่บ้านนี้มา 23 ปี กลับไม่เคยเจอคนคนนี้เนาะแต่พอเราไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดเนี่ยได้เจอคนคนนี้ด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่เรียกว่ามีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็มีความสุขมากที่ได้เจอผู้คน 2 ได้เห็นบรรยากาศในการขายของของพ่อค้าแม่ค้า ไม่ว่าเราจะเกิดมาตั้งแต่เด็กเนี่ยที่ปัตตานีเนี่ยเรียกได้ว่าเราเกิดมาอยู่กลางตลาดเลย เพราะว่าบ้านเราอยู่ในตลาด เปิดประตูมาก็เจอพ่อค้าแม่ค้าเต็มตลาดหมดเลย เพราะว่าบ้านเราเป็นตลาดแล้วก็ติดฟุตบาท พ่อค้าแม่ค้าก็จะมาวางของตรงหน้าฟุตบาทหน้าบ้านเราตั้งแต่เด็กๆ พูดง่ายๆ คือเกิดมาก็เห็นตลาดตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับ แต่พอเรามาขายของอีกครั้งหนึ่งตอนอายุมากๆเนี่ยมันก็ได้ความรู้สึกเก่าๆกลับมานะ เพียงแต่ว่า รอบเนี้ยเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเองตอนนั้นน่ะพ่อแม่เราเป็นพ่อค้าแม่ค้า เราเป็นเด็กก็แค่ตื่นตีสี่มาดูแม่ค้าเขาทุบหัวปลา หั่นปลาขอดเกล็ดปลาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งเพราะความเป็นเด็กเราอาจจะยังไม่ได้รู้อะไรมากมายก็แค่เห็นแล้วก็จำได้ แต่วันนี้พอเรามานั่งเองมันก็จะได้ความสุขอีกแบบหนึ่งในการมานั่งเป็นพ่อค้าแม่ค้านะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง 2ฝนตกไหม แล้วจะตกก่อนตลาดเปิด หรือตกระหว่างตลาดเปิด หรือตกตอนตลาดปิด อันนี้ก็ตื่นเต้นไปอีกแบบหนึ่ง3ก็คือตกนานไหม อันนี้ลุ้นมากเวลาฝนตก ถ้าลุ้นว่าฝนตกไม่ตกก่อนนะ ถ้าไม่ตกก็แฮปปี้ไปก็หวังว่าวันนี้น่าจะขายได้ดี แต่พอฝนตกปุ๊บก็ต้องมาลุ้นอีกว่า ตกนานไหม ตกในช่วงที่คนยังไม่มาเดิน หรือตกในช่วงที่คนกำลังเดินกันชุกๆกำลังจับจ่ายใช้สอยกันสนุกสนาน ถ้าตกในช่วงเวลานั้นก็เอวังด้วยประการฉะนี้นะครับพ่อค้าแม่ค้าก็นั่งมองหน้ามองตากัน แล้วก็มองแผงของแต่ละคนว่าใครจะเหลืออะไรมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ ต่อไปให้ต้องลุ้นว่า จะขายดีไหม ถ้าฝนไม่ตกจะขายดีเหมือนที่ควรจะเป็นไหม ถ้าฝนตกไม่ต้องห่วงว่าจะขายดีไหม ไม่น่าจะขายดีแน่นอน แต่จะขายได้น้อยกว่าที่มันควรจะเป็น หรือน้อยกว่าที่เรา ควรจะได้ในแต่ละวันไหมนะครับ แต่ถ้า ขายแล้วเนี่ยไม่หมด แล้วพรุ่งนี้ฝนจะตกอีกไหม ก็สนุกสนานดีนะครับ ก็ขายที่ไหนดี ขายอะไรดี อันนี้ก็สนุกเหมือนกันเพราะเวลาเราไปดูตลาดเนี่ยเราก็จะนั่งดูเพื่อนๆที่เขามาขายในแผงต่างๆว่าคนไหนเอาอะไรมาขายสินค้าเขาเป็นยังไงบางทีก็มองดูว่าเขาขายดีเราก็ดีใจด้วยนะแต่บางคนมองไปแล้วขายยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็แอบเอาใจช่วยนะหวังว่าจะมีลูกค้ามาซื้อของเขาเยอะๆเพราะว่าเราหัวอกแม่ค้าพ่อค้าด้วยกันเนี่ย ถ้าขายดีเราก็ดีใจกับเขาด้วยเราก็รู้ว่าเขาจะรู้สึกยังไงแต่ถ้าวันนั้นขายไม่ดีเนี่ย ก็น่าเห็นใจเนาะก็เอาใจช่วยลุ้นกันแบบห่างๆนะเราก็มองห่างๆแล้วก็แอบเอาใจช่วยห่างๆว่าขอให้ขายดีๆนะโดยเฉพาะถ้าเป็น พ่อค้าแม่ค้าที่เกี่ยวกับอาหารสดหรืออาหารที่ผัดมาเรียบร้อยแล้ว หรือข้าวแกงที่ปรุงมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะน่าเห็นใจถ้ากรณีที่ฝนตกหนักแล้วขายไม่หมดวันนั้นเนี่ยมันก็อาหารเนาะมันก็เก็บได้ไม่นานนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสุขอย่างหนึ่งในการที่ได้ไปขายของที่ตลาดนะได้เห็นบรรยากาศได้ลุ้นแล้วก็ ลุ้นทั้งตัวเราเองด้วยลุ้นทั้งเพื่อนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันด้วยแล้วก็ลุ้นทั้งตัวเจ้าของตลาดเองด้วยว่า เจ้าของตลาดก็คงลุ้นเหมือนกันแหละอยากให้แม่ค้าพ่อค้าต่างๆที่มาเช่าแผงเนี่ยขายดีๆเจ้าของตลาดก็จะได้สบายใจไปด้วยนะครับ ก็มีความสุขดีนะในการขายของที่ตลาด ก็เดี๋ยวเจอกันพอดแคสต์หน้านะครับแล้วมีเรื่องอะไรสนุกๆจะมาเล่าให้ฟังต่อนะสวัสดีครับ